Tack så mycket.
โอ้ก็จะกิน อืม ให้แม่เอาอะไรมาบังให้ไหม
Ja.
ไม่งั้นเสื้อเธอเปื้อนเลยนะปั๊บ ถอดเสื้อออก หนึ่ง สอง Varsågod.
Och varför är du utan tröja på?
Macka.
Okej, okej, okej.
Mamma, Macka. Mamma,
Okej, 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 sluta.
macka. Mamma,
Om du slutar böla så kan du få macka.
macka.
Mamma.
Mamma. Stäng av.
Nej.
Macka. Macka.
En portion för pappa.
Macka. Macka.
Hej då.
Mamma. Mamma.
Mamma ser inte dig
Macka.
så bra.
Mamma. Macka. Macka.
Och nu varför är det bara vi två? Varför är inte Pom med?
Macka.
Han är hos skolan.
Macka.
Eller på skolan.
Macka.
Inte i skolan.
Macka. Macka. Macka.
Där är du.
Macka.
Har du kommer tillbaka från skolan.
Macka.
Sluta. Mamma kommer märka det där direkt och då blir det... Ah! Du får städa upp det där, okej? Oh, du... Man på spille och boll på snoppen. Eller vänta, inte där. Han ville på stolen. Helt han spillde på stolen.
เดี๋ยวแม่ออกไปไปกินให้มันหมดไปกินให้มันจบเพชรภูมิน่ะไป นั่งลง แล้วลีลามากเลยนะปุ๊บปั๊บนะฮะ ไม่พวกค้ำเจะคล้าของบอก ไอ้ขี้เดียดเป็นอยู่
Ja, jag kan ta dörren också.
นั่งลงไปอย่าเรื่องมาก ภูมิก็ตั้งใจกินเพชรตั้งใจกิน อย่าพากันมีปัญหากันสักคน
Är det bästa jag
มา
Men jag skulle ju också få en. Ja.
บ่ได้ขนมปังก็บ่ยอมกินเลย ปวดหัวเลยเมื่อคืนนี้ยังไม่หายเลย
Mm.
ไม่กินไม่ต้องไป
Jag är äcklig.
ตั้งใจกิน เอากระดาษทิชชู่ให้หมามาสิเอากระดาษมาให้หมามาดิ
Mm, ก็ได้
โอ้ย ภูมิแพ้แม่ไม่หายสิ
Mamma, kan du dra de här så det ses bättre?
เอ อแกจะสำบายเลยถอนลูกแม่ถ้าจะตื่นแม่แกจะให้หนวดให้ได้ถอน นั่งดีๆแม่ก็เหนื่อยเหมือนกันไป
Okej.
ตั้งใจกินให้มันจบได้ไหมลูกมันไม่ได้ร้อนเลยนะ อย่าช้ากัน
Ja, den är inte vanlig. Så.
ปั๊บก็อย่าลีลาลูก เดี๋ยวโอกระบรึนบรึนนะ ตั้งใจกินรีบกินเลยปั๊บอ่ะ เอากระบรึนบรึนนั่นแหละ เอากระดาษให้น้องพุปั๊บ เพชรเอากระดาษตรงนั้นให้น้อง พูดมาให้นะพุ่ม
That's all.
เอากระดาษละเอากระดาษตรงนั้นละให้นะ
Mm.
เออ เอาให้
Om jag inte var här skulle inte det där.
โอ้ยอย่าขี้เดียดไปแล้วจ้ะมันไม่ได้ น้องก็ไม่ได้คิดไม่ได้อ้วกไม่ได้อะไรหรอก ตั้งใจกินปั๊บตั้งใจกิน เฮโดเลยนะ
Hej då, Anna. Hej då.
เออหมดแล้วเหรอนะภูมิ หมดหรือยัง
Mm. Hej då, Anna.
หมดหรือยัง
Mm.
เกลี้ยงหมดแล้วใช่ไหม
Ja, den är pyttelite, sån här pytte, pytte, pyttelite som det kan vara ibland.
ไปล้างหน้าแปรงฟัน ให้ไว ยูก็เหมือนกันเพชรไว
Bye bye. Nej, borta. Jag kommer åka till
ปั๊บอย่าลีลา
cirkusen.
ปั๊บ
Det kommer på med.
เขาเสร็จแล้วเขาไม่รอนะ
Mamma. Mamma.
มันเหนียวตัวใช่ไหมกินให้หมดกินให้หมด
Nej, nej, mamma.
ไม่คลอดหรอก
Bagas. Laki. Lani.
เอาของตัวเองไปเก็บด้วยกินเสร็จน่ะ
Okay. Mamma.
เอาของตัวเองไปเก็บหรือยังปั๊บ
Han är inte sträcka upp här.
มาเอาถ้วยตัวเองไปเก็บ
Nu har jag kvar.
ท่านไหน ไหนไม่ต้องไปเลยนะไม่ต้องโอกาบีเลยนะ
Nej, inte brum brum, inte brum brum, backa backa, backa backa. Nej, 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 ajabaja, ajabaja.
Den
ขี้เดียดเป็นอะไรเป็นรูปหัวตัวเอง และขี้เดียดให้ยังกับของเฮ็ดเองอ่ะปั๊บ ภูมิเช็ดหน้าออกหรือยัง
Ja, jag är inne på det blir det.
เพชรอย่าลีลาปั๊บ ไม่ต้องยุ่งกับกระเป๋าพี่ภูมิ
Jag behöver det idag.
เพชร เพชรอย่ามือสิลูก เพชรยังไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟันเลยนะ